โครงการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยสั่งตัดที่ครม.เห็นชอบเมื่อวานนี้นะครับต้องใช้งบประมาณถึง สามพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับเพื่อช่วยเกษตรกรให้มีต้นทุนลดลงร้อยละยี่สิบต่อไร่ก็ได้ถูกเปรียบเทียบกับโครงการต้นแบบที่ใช้งบประมาณไม่มากนะครับแต่สามารถลดต้นทุนได้ไม่ต่างกันติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณพิมพิมลปัญญานะครับ
งบประมาณที่สูงถึง สามพันห้าร้อย ล้านบาทสำหรับโครงการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยสั่งตัดเพื่อลดต้นทุนการผลิตได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วเมื่อวานนี้แม้เป็นเม็ดเงินที่มากกว่าข้อเสนอของกระทรวงพาณิชย์ที่ของงบประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเพื่อชดเชยส่วนต่างราคาปุ๋ยเคมีไปก่อนหน้านี้แต่ไม่ผ่านการอนุมัติ โครงการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยสั่งตัดมีต้นแบบมาจากผลงานของทีมวิจัยศาสตราจารย์ทัศนีอัตนันท์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ศึกษาไว้ว่าเกษตรกรสามารถรวมกลุ่มกันเพื่อวิเคราะห์ธาตุอาหารในดินสำหรับเลือกปุ๋ยใช้เองได้ โดยมีค่าใช้จ่ายจากชุดตรวจสอบดิน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าน้ำยาไร่ละ สองบาทยี่สิบ สตางค์ เพียงเท่านี้ก็สามารถลดค่าปุ๋ยเคมีลงได้ สองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทต่อไร่ขณะที่ผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นร้อยละเจ็ด ยังไม่นับรวมถึงผลพลอยได้จากศัตรูพืชที่น้อยลง แต่โครงการที่คณะรัฐมนตรีเพิ่งให้ความเห็นชอบใช้งบประมาณทั้งสิ้น สามพันห้าร้อย ล้านบาท โดย สามพัน ล้านบาทจะชดเชยให้กับเกษตรกรที่ซื้อปุ๋ยสั่งตัดกิโลกรัมละ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์รวม สอง ล้านตันสำหรับข้าวนาปีฤดูการผลิตนี้ ส่วนอีก ห้าร้อย ล้านบาทเป็นค่าดำเนินการเช่นการวิเคราะห์ดินค่าขนส่งปุ๋ยไปยังเกษตรกร
เพื่อจูงใจให้เขามาเข้าร่วมโครงการ นะการจะเปลี่ยนแปลงอะไรถ้าไม่มีแรงจูงใจนะเกษตรกรก็จะเพราะฉะนั้นฉันใช้ดีกว่าเพราะฉันเป็นลูกเป็นลูกค้าประจำของเอเย่นปุ๋ยอยู่แล้วทำไมจะต้องมาใช้ปุ๋ยสูตรนี้อะไรเงี้ย
ข้อแตกต่างอีกประการคือปุ๋ยสั่งตัดปกติจะวิเคราะห์ดินเพื่อหาสูตรปุ๋ยที่เหมาะสมเฉพาะพื้นที่และเกษตรกรสามารถผสมปุ๋ยได้เองแต่โครงการที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบจะใช้ดินแต่ละตำบลไปวิเคราะห์เพื่อกำหนดสูตรปุ๋ยกลางทั่วประเทศรวมสิบสูตร โดยคาดว่าจะได้ผลผลิตข้าวสูงขึ้นร้อยละห้าขณะที่ต้นทุนปุ๋ยลดลงร้อยละยี่สิบ ข้อดีของโครงการนี้คือเกษตรกรจะชำระค่าปุ๋ยภายหลังโดยหักจากเงินชดเชยตามโครงการประกันรายได้เกษตรกร แต่หากข้าวขายได้ราคาดีกว่าราคาประกันปัญหาที่ตามมาคือวิธีการชำระค่าปุ๋ยจะสามารถตรวจสอบได้มากน้อยเพียงใด สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกประการในความเห็นของนายนิพนธ์คือหากรัฐบาลใหม่เปลี่ยนแปลงนโยบายอาจประสบปัญหาการเบิกจ่ายงบประมาณขึ้นได้ พิมพิมลปัญญานะไทย พี บี เอส รายงาน